ช็อก ดาราสาวชื่อดัง ป่วยขยับหน้าครึ่งล่างไม่ได้ เส้นเบญจเพส โลดแล่นในวงการบันเทิงมานานอย่างนักแสดงสาวชื่อดัง ปันปันสุทัตตา อุดมศิลป์ โดยเราจะเห็นผลงานหลากหลายด้านของเธออยู่บ่อยครั้ง ผ่านจอแก้ว ช่องทางโซเชียล และตามอีเวนต์ต่างๆ ซึ่งปัจจุบันสาวปันปันอายุครบ ยี่สิบห้า ปีแล้ว เมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา ล่าสุดเธอได้เปิดใจถึงเหตุการณ์ไม่คาดคิดในชีวิตเบญจเพส โดยบอกว่า ยี่สิบห้า ปีนี้เกิดเหตุการณ์เหมือนกันนะ หมายถึง สอง เดือนที่แล้ว ไม่เคยบอกใครเลย ป่วยเส้นปลายประสาทอักเสบ ขยับหน้าครึ่งล่างไม่ได้ เป็นแค่ครึ่งล่างช่วงขวาที่ขยับไม่ได้ ตอนนี้ดีขึ้นแล้ว มันเกิดเหตุการณ์ที่อยู่ดีๆ พูดไม่ค่อยชัด ส่องกระจกทำไมปากไม่ขยับ ไปหาหมอ หมอถามว่าฉีดหน้ามาหรือเปล่า ก็คือไม่ได้ฉีดมานานแล้ว พอหมอวินิจฉัย ก็พบว่าเป็นปลายประสาทอักเสบ หนูไม่เคยลงที่ไหน ไม่เคยบอกใคร มีแค่เพื่อนรอบตัวที่รู้ ตอนนั้นกระทบงานไปหมด ต้องเลื่อนงานหมด ทั้งซีรีส์และงานที่ต้องพูด ตอนถ่ายก็ถ่ายเก็บ ผู้กำกับก็ช่วยถ่ายมุมที่ไม่เห็นชัด ประโยคที่พูดน้อยๆ ตอนนี้ก็ยังไม่หายนะ ต้องใช้เวลา สาเหตุที่เป็น เหมือนเป็นไวรัสตัวหนึ่งที่คนติด เหมือนเรามียีนตัวหนึ่งที่รับเชื้อไวรัส กลับจากอเมริกาปุ๊บก็เป็นเลย โอกาสหาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็มีบางคน สามถึงหก เดือน ก็ต้องดูกันไป จริงๆก่อนหน้านี้มีหมอดูเรื่องเส้นประสาท แต่เขาทักพ่อ เราก็ภาวนาอย่าให้พ่อเป็นเลย เป็นแทนได้ ก็ขอให้เป็นแทน ก็เรียบร้อยเลย เป็นแล้ว หากใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ